เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ยังจำวันที่เราพบกันได้ไหม วันที่ก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาให้ดีต่อไป กว่า 50 ปีโตโยต้าเชียงใหม่ เราดีใจที่ได้ดูแลคุณคนพิเศษในทุกเส้นทาง สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ต้อนรับปีใหม่เดินทางปลอดภัย ให้โตโยต้าเชียงใหม่ดูแลคุณในทุกการเดินทางนะครับ
โตโยต้าเชียงใหม่ สำนักงานใหญ่มหิดลติดกับนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สัมปะตอง ลำพูน ฝาง และจอมทอง โทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
Major Cineplex กับ The New Normal of Entertainment Lifestyle สะอาดมั่นใจ ชมภาพยนตร์ปลอดภัย ด้วยมาตรการ Extra Screening จุดคัดกรองก่อนเข้าโรงภาพยนตร์ Safety Tracking ติดตามให้คุณได้มั่นใจ Cleanliness ทำความสะอาดทุกจุดบริการ และ Touchless Experience ลดการสัมผัสด้วยการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ด้วยระบบ QR Code Major We Care เราใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อเตรียมพร้อมการกลับมาของคุณลูกค้า เพราะความสุขของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
สเตียรอยสเตียรอยสเตียรอยมาฟังกันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้หูจักสเตียรอยพ่อง มันเป็นสารต้องห้ามเนอะพี่น้องกินเข้าไปนักๆต้องเกิดโรคเกิดภัยสเตียรอยมันอยู่ในยาที่เฮาซื้อมาโดยบ่ปรึกษาหมอ เปิ้นโฆษณาว่าดีนักหนาปวดแข้งปวดขานั้นหายแน่นอนสเตียรอยจะเข้าไปกัดกร่อน ทั้งกระดูกทั้งร่างกายเหนื่อยอ่อนกระเพาะทะลุอาจถึงต้องกับตายเลยนะ ยาชุดที่เปิ้นว่าดีอันนั้นก็มีสารสเตียรอยด์กินเข้าไปอาจจะติดยาถ้าบ่ได้กินยาอ่อนล้าแน่นอนพ่อแม่พี่น้องฟังตางนี้ก่อน ถ้าเจ็บถ้าป่วยไปหาหมอก่อนจะปลอดภัยแน่นอนสุขกายสุขใจสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตรายสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตราย
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจ้าวันนี้วันการวันที่ยังอะวันที่2 <laughs> ปฏิทินบอกเลยไปจากปุ่นแล้วนะ2 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564เจ้าอยู่เป็นกู้เป็นเกมคุณผู้ฟังเหมือนเดิมอย่างเก่าเลยนะเจ้า 7:30 นเป็นต้นไปจะมีการไลฟ์ในวันจันทร์แล้วก็วันการเจ้าส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้กับรายการ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กรายการสำหรับละเด็กละอ่อนเนาะคุณผู้ฟังเนาะเอาล่ะเจ้าวันนี้จุ้งมาพร้อมกันกับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบคุณโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะเจ้าขอบคุณที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนอะและแน่นอนเจ้าหลากหลายแหล่งข่าวในวันนี้บอกว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาเว็บไซต์เชียงใหม่นิวส์ออนไลน์เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์เว็บไซต์จากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์บอกไปถึงนะเจ้าข่าวสารบริการที่จะมีมาบอกกล่าวจากผู้อำนวยการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้นะเจ้าหลากหลายสถานีก็เลยพิกัดพื้นที่เจียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็ลำปางขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าจงยังคงอยู่แม่ๆกันกับทุ่งดอกดอกอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้างามเมาะเนาะวันนี้ก็เลยใส่เสื้อลายดอกมาตัวนะเจ้าจะได้อยู่กันกับธรรมชาติม่วนงาน <laughs> เอาละเจ้าวันนี้แน่นอนมีผู้อำนวยการสถานีละร่วมลิงก์สัญญาณละนะเจ้ามีแรงข่าวมีสัปอันปันปืนละเฮาแอ้ค่ะแม่เลยบอกนะเจ้าอ่ะวันนี้เป็นดีม่วนงานเพราะว่านะเจ้าแดดก็ออกเนาะคุณผู้ฟังเบนหน้าไปตังตะวันตกว่าตะวันออกว่าตะวันตกเนาะ ได้หันดอยสุเทพในรอบติดรอบสัปดาห์เลยเจ้า แล้ววันนี้อุณหภูมิลดลงกั๋นแหมน้อย โอ้ ม่วนงันสะเล้าขนาดนัก 89.25 วิทยุคนท่าดินอำเภอฮอดนะเจ้า รายงานตั๋วแล้วเรียบร้อยเนาะ ขอบคุณนักๆ เลยเจ้า 89.0 ดอยหลวงเจียงดาวบอกว่าวันนี้ดอยหลวงเจียงดาวครับ หันตี้หันธรรมแต๊เลย ขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า เป่งเนาะ ส่วนตางฝางนะเจ้า 16 องศาเจ้า วันนี้ 55 เรดิโอฝางชัดเจนเน่อ ขอบคุณเจ้า 94.75 นาบุญขุนเขาฮอด วันนี้มาตึงในโปรแกรมไลน์ แล้วก็ในก๋านไลฟ์กั๋นต๋อนนี้ตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เลยเนาะ เอาละ แล้วก็ยังจะมีแหมหลากหลายสถานีตี้บ่ได้เอิ้นมานะเจ้า ขอบคุณนักๆ เลยเน่อ ขี้แต่งว่าเบนไปตางตะวันตก แล้วตางหลังจุ้งบ่าเดี่ยวนี้ก็ยังเป่ง <laughs> ใผตี้ชมผ่อก๋านไลฟ์อยู่นะเจ้าเนาะ เอาละ สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา เปิ้นบอกว่ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แล้วก็มีเหมยนะต๋อนเมื่อเจ๊าอยู่นะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ตี้ 14 ถึง 20 องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุดเมื่อวี่เมื่อวันปอได้เหมือนกั๋นนะเจ้า 31 ถึง 35 องศา และก็บริเวณยอดดอยยังคงหนาวถึงหนาวจัดนะเจ้า 4 ถึง 10 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันนี้แล้วก็วันพูกนะเจ้า จะมีอากาศเย็นๆ มีเหมยนะต๋อนเมื่อเจ๊า แล้วก็มีเหมยตกหนักเป๋นซ้ำตี้ อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 16 ถึง 20 องศา เฉลี่ยสูงสุด 29 ถึง 33 องศา ส่วนยอดดอยนะเจ้า หนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 5 ถึง 10 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนผัดศุกร์เสาร์ติ๊ดนะเจ้า สุดสัปดาห์นี้ยังคงมีอากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลงหน้อยนะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 16 ถึง 19 องศา เฉลี่ยสูงสุด 30 ถึง 33 องศา ส่วนยอดดอยนะเจ้า หนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 4 ถึง 10 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากั๋นนักๆ เลยนะเจ้า ก็ยังคงมีอากาศเย็นกั๋นอยู่เนาะ ก็ฟ้าเป่งละหันดอยละ โอ้ย ยังแควนน้อยเจ้า หายใจ๋โล่งโซเน่อ เอาละ ขอบคุณนะเจ้า สตานเจ้าเล่ห์ สวัสดีครับ ปี้จุ้ง ตะวาโดนหวยกิ๋นเรียบไปเลย <laughs> ยังกั๋นนะกะเจ้า <laughs> เมื่อเจ๊ากำแยง เมื่อแลงกำยอกเนี่ยเนาะ ขอบคุณไอ้เจษฎาจากนักบุญขุนเขาฮอดกั๋นตวยในจุ้งอ่านปิ้นจะลิ้นขึ้นไปเน่อนะเจ้า ทักทายคุณอมรจากจังหวัดนครปฐมเจ้า ทักทายไอ้สมบัติกั๋นตวย สวัสดีครับ น้องจุ้งจาคนน่าฮักอีหลี <laughs> สวัสดีไอ้สมบัติคนน่าฮักกว่านะเจ้า สวัสดีปี้เช่าเอื้องกั๋นตวยเนาะ นี่คือความม่วนงันสะเล้ายามเจ๊ายามงายเจ้า ขออนุญาตตักเอิ้นเนี่ยสักเล็กสักน้อย กดไลก์กดแชร์หื้อจุ้งกำเน่อนะเจ้า ถ้าเปิงใจ๋ข่าว แล้วก็กั๋นว่าบ่เปิงใจ๋อะหยังก็บอกกั๋นมาได้เลยเจ้า คุณผู้ฟังบอกปี้จุ้งจะไปอ่านเวยล้ำเกินฟังบ่ตันเอี้ยเนาะ จุ้งจะได้ปรับปรุงเจ้าคุณผู้ฟัง สำเตื้ออู้ไปตวยครบ หิมปากตั๋วเก่าไปตวยจะมีสปะ มา อู้เถิงว่าดอยเป่งเจ้า ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษตางอากาศเปิ้นรายงานก๋านติดต๋ามก๋านกวดสอบคุณภาพอากาศนะเจ้า นั่นก็คือสถานการณ์ของ PM 2.5 เมื่อตะวานี้เนี่ยนะเจ้า เปิ้นบอกว่า PM 2.5 ในประเทศเกินค่ามาตรฐานนะเจ้า ในกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการ ปทุมธานี ตราด แป้ ลำปาง พะเยา ระยอง ลพบุรี ชลบุรี พิจิตร นครปฐม ราชบุรี สระบุรี สุโขทัย หนองคาย นนทบุรี พิษณุโลก กาญจนบุรี กำแพงเพชร เจียงใหม่ก็มีหั้นนะเจ้า ปราจีนบุรี สุพรรณบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็พระนครศรีอยุธยา นั่นหมายความว่าทั่วประเทศเจ้า มันก็จะมีแบบจังหวัดละ ภาคละนะเจ้า บ่กี่จังหวัดเหนือก็มี อีสานนี่เหมือนจะบ่หันเตื้อนะเจ้า แต่ว่าจะเป๋นในแถบภาคกลางเหียเป๋นส่วนใหญ่เนาะ คุณผู้ฟังเนาะ ทีนี้เปิ้นบอกว่าช่วงเนี้ยขอหื้อระมัดระวังสุขภาพกั๋นหน้อย ลดเวลาก๋านทำกิจกรรมก๋างเป่งก๋างแจ้ง แล้วก็หื้อใจ๊อุปกรณ์ป้องกั๋นตั๋วเก่า นี่ ห้อยคอไว้แล้วเรียบร้อยเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ก็ก๋ายเป๋นแฟชั่นเนาะ นี่ มีลายการ์ตูน บล็อกก๊อกแก๊กมาตวยนะเจ้า อันใส่ไว้ก่อน กองไว้ก่อน ก็ตั๋วนี้จุ้งก็บ่ได้ใส่ใจ๋นะ เจ้าหมู่เอาหื้อก็หลายอัน แต่ว่าบ่ได้ใส่ใจ๋ เอาลงเสร็จแล้วก็กองหูไว้อี้เจ้าคุณผู้ฟัง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวก็ปัดตกเหี่ยวตกหายละอันหลายอย่าง บ่าเดี่ยวนี้ก็ล็อกคอไว้แล้วเรียบร้อย บ่หายแน่นอนเจ้า เปิ้นก็เลยบอกว่าหื้อเฮาป้องกั๋นไว้ก่อนเนาะ หน้ากากอนามัยใส่กั๋นไว้เหียตวยเน่อ ส่วนผู้ที่ต้องผ่อกอยสุขภาพเป๋นพิเศษนะเจ้า ควรจะลดระยะเวลาในก๋านทำกิจกรรมก๋างเป่งก๋างแจ้ง แล้วก็ใจ๊อุปกรณ์ป้องกั๋นตั๋วเก่า ก็ถ้าเกิดว่ามีความจ๋ำเป๋นนะเจ้า หรืออะหยังต่างๆ ขอหื้อปรึกษาคุณหมอว่าบ่าเดี่ยวนี้มีความจ๋ำเป๋นจะต้องไปหั้นไปนี่เยียะใดกั๋นดี ประมาณนี้นะเจ้า ฝากกั๋นเอาไว้ตวยเนาะ ถามก่อน ถามไถ่ก่อน ปลอดภัยสบายใจ๋หายห่วงเจ้า ทีนี้แหมนึ่งเรื่องต่อมา จะเป๋นเยียะจาอั้นเน่อ อินเทอร์เน็ตพัดตะเวิ้น ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ สกพ. เปิ้นขอความร่วมมือว่าในวันนี้เจ้า 2 กุมภาพันธ์ ขอหื้องดเผา ลดก๋านใจ๊รถนะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมก๋างเป่งก๋างแจ้ง สิ่งตี้จุ้งหันบ่าเดี่ยวนี้นะเจ้า ฟ้าเป่งๆ อาจจะมีอะหยังกั๋นเกิดขึ้นก่อเนาะ เปิ้นก็แถลงก๋ารณ์นะเจ้า ก็มีผลก๋านตรวจวัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์นะเจ้า แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกู้พื้นตี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้า จะต้อง ก๋านถ้าเกิดว่าเฮายังต่างคนต่างเผา ต่างคนต่างขับรถบึนบึนบันบัน มันหลายอันหลายอย่าง มันก็จะส่งผลหื้อควันกุ้มยังอยู่ PM 2.5 ยังอยู่ เพราะว่าลมอ่อนนะเจ้า ตะกี้เนาะ 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเต้าอั้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอหื้อติดต๋ามข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็ป้องกั๋นตั๋วเก่าเอาไว้ดีกว่านะเจ้า คุณผู้ฟัง อ่ะ ทั้งนี้เปิ้นก็เลยบอกว่า เอา ขอความร่วมมือนะเจ้า ตังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการขนส่งตางบกนะเจ้า หื้อไปกวดสอบกำเต๊อะนะเจ้า ก๋านกวดสอบรถราต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคงมีควันกาอย่างใดกาเนี่ย ขอหื้อปฏิบัติต๋ามโดยก๋านเอารถไปกวดไปเช็คกั๋นก่อนบ่ ก่อนตี้จะมาขับบนท้องถนนว่าจาอั้นเนาะ คุณผู้ฟังเนาะ ทีนี้อู้กั๋นเถิงเรื่องของสภาพอากาศ เดี๋ยวเน่อ เดี๋ยวเน่อนะเจ้า วันนี้มีข่าวใน เรื่องราวที่หลากหลายนี่หรอเปิ้นก็เลยบอกว่าขอให้ กวดเข้มควันดำการก่อสร้างโรงงานการทำงานในโรงงานหรืออย่างต่างๆที่มันจะมีการเผาไหม้หรือว่าการเผาในที่เป็นที่โล่งนะเจ้าเพื่อที่จะสื่อสารในเรื่องของการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเพราะว่าบอกว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกดังจังหวัดที่จุงบอกว่ามีรายชื่อมาตะกี้ว่า PM 2.5 มันขึ้นนักขึ้นหลายเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็เลยขอให้ตรวจสอบกันแบบนักๆกันเลยเนาะทีนี้ เปิ้นก็จะแบ่งพื้นที่นะจ๊ะบอกว่าจะเป็นพื้นที่ในเขตเมืองแล้วก็พื้นที่นอกเมืองถ้าเขตเมืองก็แน่นอนนะจ๊ะกิจกรรมต่างๆต่ารถต่าเรืออู่รถยนต์แล้วก็โรงงานต่างๆส่วนตั้งนอกเมืองแน่นอนเจ้าครับครับว่าเกียมจัดสรรพื้นที่ทางการเกษตรละนะวิธีการที่ง่ายบ่ต้องเสี่ยงสตางค์นักแล้วก็บริหารจัดการได้พอกมาได้หลายสำพอกเขาไม่ได้แปลงแนวกันไฟก็อาจจะเงี้ยฮื้อไฟลามไปเข้าสู่ตังอื่นตังไก่กันได้เนาะเปิ้นก็เลยบอกว่าขอฮื้อคุมเข้มในส่วนต่างๆเหล่านี้ส่วนของการก่อสร้างหรืออย่างต่างๆเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามมาตรการที่ในแต่ละหน่วยงานเปิ้นได้กำหนดเอาไว้นะเจ้ากระทรวงไหนเปิงป้าที่จะรับผิดชอบอันใดเปิ้นก็ขอให้เข้มงวดนักขึ้นนะเจ้าเพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้ก็จะเกิดเหตุในลักษณะจะอีละเจ้า 7:43 น.เรื่องตี้อู้จากันแบบนักหนาปาป้านก็หาจะเป็นเรื่องของนะเจ้า ต่างแถบเมียนมาเจ้าคุณผู้ฟังก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะคุณผู้ฟังนั่นก็คือมีการรัฐประหารกัน ก็เลยส่งผลทำให้ในหลากหลายพื้นที่นะเจ้าเกิดเหตุกันได้เนาะ มาตั้งเก้ากันที่เรื่องนี้เลยเจ้าเดี๋ยวเนอเสาหาปะ กลุ่มแรงงานเมียนมาในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการปะกันมาอยู่กันเป็นหมู่เป็นจุ่มประท้วงหน้ากงสุลเปิ้นเรียกร้องให้ปล่อยตัวนางองซานซูจีแล้วก็กู้คนที่ถูกยับพร้อมกับเจิญจวนชาวเมียนมาทั่วประเทศแสดงพลังต่อต้านอย่างสันติเจ้าซึ่งช่วงแลงตะวันนี้บริเวณหน้ากงสุลใหญ่สาธารณรัฐเมียนมาประจำจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นก็ได้มา กำป้ายนะเจ้าซึ่งมีรูปของนางองซานซูจีพร้อมตึงแสดงความบาหันตวยแล้วก็มีการประณามการเข้ายึดรวบอำนาจของกองทัพเมียนมาโดยระบุว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่า ประเทศกำลังพัฒนาไปหลากหลายด้านละเปิ้นก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวนะจ๊ะแล้วก็กู้คนที่ถูกยับเนาะแล้วก็เจิญจวนบอกว่าอ้าวจากเมียนมาตึงมวลตึงมวลมาช่วยกันหน่อยเตอะนะจ๊ะยังได้ก็ตามในการปะหอมตัวกันในเตื้อนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะจ๊ะจากสภ.จังเผือกเนาะได้นำกำลังเข้าพอกอยความสงบเรียบร้อยโอ้อยู่กันเมินนานเป็นชั่วโมงเจ้าก่อนที่เปิ้นจะแยกย้ายเดินทางปิกนะจ๊ะด้วยความสงบขณะที่กลุ่มแรงงานระบุว่าหลังจากนี้อาจจะมีการนัดหมายกันแหมยุคแหมรอบหนึ่งนะจ๊ะก็คุณผู้ฟังคงจะได้ติดตามข่าวกันแล้วเนาะแล้วเปิ้นก็บอกว่ามี รัฐประหารเกิดขึ้นมีการยึดรวบอำนาจเกิดขึ้นในประเทศเมียนมาแล้วก็มีการประกาศแล้วว่าจะเนี่ยจะอี้ไป1ปีและเดี๋ยวหลังจากขั้นก็จะได้ ส่งต่อในระบบต่างๆกันต่อเนื่องต่อไปที่นี่หลากหลายประเทศนะเจ้าทั่วโลกก็ได้ออกมา ว่าบอกว่ายิ่งอย่างเงียบจะอี้นะเจ้าทั้งที่ประเทศกำลังไปตั้งหน้าติ๊กๆตั้งแต่แล้วนะเจ้าคงต้องติดตามกันต่อเนื่องต่อไปแต่สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อบ้านเฮานั่นก็คือ มาตั้งเก๊ากันที่ ด่านพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กนะเจ้า ก็ได้รับผลกระทบว่ารถที่จะส่งสินค้าเข้าออก จอดหมื่นลึ่งซึ่งนะเจ้านักหนาป่าป้านแต่ล่าสุดนะเจ้ายังแควนหายใจโล่งโซกันน้อยเปิ้นเปิดให้รถส่งสินค้าได้ผ่านเข้าไปแล้วเนาะหลังจากปิดเนื่องจากการยึดอำนาจรัฐประหารในเมียนมาซึ่งบ่ายโมงครึ่งตะวานะเจ้ามีกรณีที่เกิดขึ้นกับการควบคุมพื้นที่ด่านพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กนะเจ้าที่สะพานมิตรภาพแห่งที่2เนี่ยฮือนะเจ้ารถขนส่งสินค้าค้างอยู่ที่ด่านพรมแดนนักเลยและที่สำคัญนั่นก็คือมีตึงน้ำมันเชื้อเพลิงสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ รถต่างๆที่บรรทุกเข้าครัวต่างๆกว่า30กันนะเจ้าจอดถึงเนื้องกันอยู่หั่นเนาะมีการควบคุมต่างๆเกิดขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ก็ได้มีการบริหารจัดการว่าอ้าวส่งครัวไปได้เอาส่งเสร็จแล้วออกมานะเจ้าก็ หายใจโล่งโซ่กันกำหนึ่งแต่อาจจะส่งผลนะเจ้าในระบบเศรษฐกิจกันในระยะยาวเพราะบอกว่านะเจ้าผู้ที่จะต้องไปลงทุนตั้งฝั่งเมียนมาหรือว่าจะอย่างไรมันอาจจะมีการติดขัดกันเกิดขึ้นและที่สำคัญนั่นก็คือนะเจ้าเปิ้นบอกว่า บอกว่าจะเศรษฐกิจบอกว่าจะผู้คนนะจ๊ะมันก็จะมีความอดอยากแร้นแค้นบ่มีความสะดวกสบายหลายอันหลายอย่างและอาจจะทะลุเข้ามาโพสต์ไลน์เข้ามานะจ๊ะในประเทศเฮานักหนาป่าป้าน ทางด้านแม่ทัพภาคที่3ก็สั่งตรึงกำลังนะเจ้าเข้มข้นเลยที่ชายแดนไทยเมียนมาหลังจากมีข่าวดังกล่าวนี้นะเจ้า ก็ป้องกันหลังจากที่เฮาฮู้ว่าบ่เดี๋ยวนี้เฮาป้องกันอยู่ละนะเจ้าลบโควิดจากตังปุ้นมาบ้านเฮานะเจ้าตามเปิ้นเฮาว่าอย่างเจ้าเส้นทางธรรมชาติเนาะแล้วก็ที่เข้ามาโดยรูปแบบปกติปลอมเอกสารพ้องอย่างตะวาที่นำเสนอกันไปทีนี้ก็หนักข้อขึ้นแหมหลังจากที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอาจจะมีคนโยนออกมาแหมนักหนาป่าปานเปิ้นบอกว่ากำลังติดตามสถานการณ์ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาก็ มีการคาดการณ์ก็ยังได้จะต้องแถลงการกันแหมยกแหมรอบหนึ่งนะเจ้าแต่ทั้งนี้เนี่ยจะต้องป้องกันในการลักลอบข้ามชายแดนกันเข้ามานะเจ้ากันถ้าเกิดว่าประชากรจากเมียนมาไหลข้ามมายังฝั่งไทยข้ามมาก็จะโดนคุมตัวแต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะบ่ถึงแบบข้ามมาแบบนักขนาดนั้นแต่ก็หยดหยดย่อยๆอาจจะมีอยู่แต่ทั้งนี้เปิ้นก็จะกำชับให้พอกอยความเข้มงวดกันนักขึ้นนะเจ้าถึงแม้ว่ารัฐประหารจะบ่ได้ส่งผลต่อชนกลุ่มน้อยชายแดนเพราะว่าที่ผ่านมามีการเจรจาเรื่องราวของสันติภาพกับฝ่ายทหารแต่ก็ นิ่มไปในช่วงของโควิดที่ผ่านมาทีนี้โควิดก็โควิดเจ้าเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจโอ้สนั่นปั่นปืนทางด้าน ผู้บัญชาการภาค 5 นะเจ้าเปิ้นก่อกำชับหน่วยงานในการ สกัดกั้นคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามพื้นที่แนวชายแดนเมียนมาเอาแบบเคร่งครัดกันเลยนะเจ้าอ้าวถึงทหารในขอบ ชายแดนในตำรวจนะเจ้าที่พอกอยบ้านเมืองตังไหนเนี่ยเนาะเปิ้นบอกว่ามีรูปแบบต่างๆที่จะ สกัดกั้นให้ได้แบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเจ้าคุณผู้ฟังก็มีการบังคับใช้มาตรการตามลำดับขั้นตอนตามสภาพการของพื้นที่เพื่อให้สถานการณ์กิจกรรมสามารถดำเนินการไปได้อย่างปกติเนาะแล้วก็เงื่อนไขระยะเวลาในการจัดระบบระเบียบต่างๆนะเจ้าแล้วก็มาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดซึ่งตั้งเกาตั้งแต่ตะวันนี้เป็นต้นไปนะเจ้าก็เฝ้าระวังตามช่องทางธรรมชาตินะเจ้าป้องกันคนต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะเจ้าทีนี้เปิ้นก็เลยได้ให้สถานประกอบการต่างๆเนาะกันถ้าเกิดว่าเปิดเกินกำหนดเวลา ฝ่าฝืนปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือว่าคำสั่งอื่นๆอันนี้ก็จะเปาะหอมกันในส่วนของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณบัดเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนักน้อยส่วนหมู่เฮาเขานะเจ้าขอให้ เปิ้นว่าอย่างอาจจะปฏิบัติใจชีวิตตามปกติแต่ว่าในรูปแบบใหม่นะเจ้าก็ปฏิบัติตามมาตรการที่เปิ้นมีกันเข้ามาถึงแม้ว่าเชียงใหม่จะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการเฝ้าระวังมีการคลายล็อกต่างๆแบบนักหนาปาป้านแต่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ป้องกันเฮาลาสาอาจจะเกิดเหตุกันแหมยกแหมรอบได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็บ่ประมาทกาดอย่าตกบ่ดีตระหนกแต่ขอให้ตระหนักกันไว้นะเจ้าแต่ทีนี้พอเปิดมาปั๊บนะดักแซบดักสอยคุณผู้ฟังเจ้า พนักงานฮ้านก็ยังสมัครใจกักตัวก่อนหลังจากออกโฮงยาอันเฮาบาตาเต้าหนอเดี๋ยวก้อยว่ากันให้ยกแหมรอบหนึ่งเมื่อแลงแต่วันนี้เป็นวันแรกที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เริ่มผ่อนคลายมาตรการเนาะอนุมัติให้สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเปิดให้บริการตามปกตินะเจ้าหลังจากที่ได้ปฏิบัติตามแล้วว่าอ๋อสถานที่มันต้องเป่งต้องว่ามี อากาศถ่ายเทสะดวกเปิ้นปฏิบัติกูอันปัญญางเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าทั้งเนี้ยค่อนข้างดักแสบดักสอยเพราะว่าคนก็ยังบหนาจะไปแอลเตื้อเนี่ยนะเจ้าทีนี้มาตรการทางสาธารณสุขก็ยังคงเข้มงวดนะจ๊ะมีการตรวจวัดก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการเนาะแล้วก็มีป้ายบอกขนาดพื้นที่บอกจำนวนลูกค้าว่าสามารถเข้าไปได้กี่คนอย่างใดส่วนในห้างก็มีการจำกัดพื้นที่ในการใช้บริการนั่งโต๊ะได้บ่เกิน2คน ถามว่ามีก็มีเจ้าแต่ว่าก็ยัง ดักแสบดักซอยกันอยู่เนี่ยเนาะเอาละเพราะฉะนั้นแล้วก็เพื่อความมั่นใจนะเจ้าในช่วงนี้ก็เลยว่าไหนๆก็ไหนๆละก้อยๆตุติตุ้มติ้มไปก่อนเดี๋ยวก็ว่ากันให้ยกแหมรอบหนึ่งแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเจ้าคุณผู้ฟังส่งกำลังใจให้กับทุกท่านกับทุกภารกิจที่เกิดขึ้นกันตัวเนอะเอาละเจ้าเราจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกันทีนี้ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นักรบเสื้อกาวของเฮานะเจ้านายอนุทินชาญวีรกูลเจ้าพร้อมกันกับประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะเจ้าเปิ้นก็ได้ ลงพื้นตี้ติดต๋ามสถานการณ์โควิด-19 กดเยี่ยมนะเจ้า ก๋านดำเนินงานด้านก๋านแพทย์ ด้านสาธารณสุขในเขตสุขภาพตี้ 1 เนี่ยเนาะ ได้ไปนำวัสดุอุปกรณ์ป้องกั๋นร่างกายส่วนบุคคล บ่ว่าจะเป๋นหน้ากากอนามัยนะเจ้า หน้ากาก N95 ชุดโอเวอร์ออลนะเจ้า ก็ตี้ใส่กุ้มกะลุมเนาะ สำหรับบุคลากรตางก๋านแพทย์ แล้วก็จะมีเฟซชิลด์ มีเจลแอลกอฮอล์มาหื้อกั๋นกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงฮาย และก็โฮงยาเจียงฮายประชานุเคราะห์ เพื่อสนับสนุนก๋านเยียะก๋านของบุคลากรตางก๋านแพทย์ เพื่อจะฮับมือกั๋นกับสถานการณ์โควิด-19 นอกจากนี้แล้วนะเจ้า ไปในแหมหลากหลายพื้นตี้สำหรับมอบนโยบาย คนไทยกู้ครอบครัวมีหมอประจำตั๋วสามคน นั่นก็คือ อสม. ระดับหมู่บ้านนะเจ้า อสม. นึ่งคนจะฮับผิดชอบ 8 ถึง 15 หลังคาเฮือน สองก็คือหมอสาธารณสุขนะเจ้า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนาะ แล้วก็พยาบาลระดับตำบล โดยจะมีบุคลากรสาธารณสุขระดับปฐมภูมิ นั่นคือโฮงยาส่งเสริมสุขภาพตำบลนะเจ้า แล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขเทศบาล และก็คลินิกต่างๆนะเจ้า ตี้จะมาผ่อมากอยอยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นเนาะ แล้วก็จะมีหมอครอบครัว เป๋นหมอตี้มีองค์ประกอบหรือว่ามีความฮู้ทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ฮับผิดชอบนึ่งคนต่อประชากร 10,000 คน หรือประมาณสามตำบล ทีนี้เฮามีหมอในแต่ละลำดับละเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งตี้เฮาจะสามารถทำได้ ถ้าเกิดอะหยังขึ้น ปรึกษากั๋นไปต๋ามลำดับขั้น แล้วก็จะได้จ้วยกั๋นแก้ไขปัญหาได้อย่างทะลุทะลวงกั๋นเลยนะเจ้า โอ้ 7 โมง 53 นาที โวยว่องแต่ว่า เข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการเจ้า ขอบคุณนักๆ สำหรับโตโยต้าเจียงใหม่เจ้า ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ใกล้คุณเน่อนะเจ้า ช่วงนี้กับของขวัญสุดพิเศษนะเจ้า ต้อนฮับปี๋ใหม่ ยังคงอยู่ในบรรยากาศปี๋ใหม่ จิ้นใดบ่ปี๋ใหม่เมืองก็ยังบ่ปี๋ใหม่แต๊เตื้ออีกก็ <laughs> แม่บอกว่า แม่จะปี๋ใหม่ปะเน่อ สังขารล่องปะ ก็บอกว่าได้แม่ <laughs> ในช่วงนี้ก็เลยถือโอกาส โอ้ย โปรโมชั่นพิเศษนะเจ้า นำรถโตโยต้าของเฮาไปกวดเช็คซ่อมสร้างนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นตั๋วถังและสี ศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ หรือบริการต่างๆนะเจ้า เข้าไปถามไถ่กั๋นได้ตี้โตโยต้าเจียงใหม่เจ็ดตี้เจ็ดแห่งเนาะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะเจ้า ยังจะมีรถใหม่ตี้เฮาสามารถเลือกสรรได้ในรูปแบบต่างๆ ใผมีสตางค์ดาวน์นักผ่อนน้อย บ่ว่ากั๋น ใผบ่มีสตางค์ดาวน์ เฮาก็ผ่อนกั๋นไปต๋ามรูปแบบ ต๋ามรุ่นรถ ต๋ามตี้เฮาจะสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นไปปรึกษาก่อนเจ้า คุณผู้ฟังบ่ถ้ากั๋ว ถามไถ่กั๋นก่อนได้เลยเน่อเจ้า อย่างน้อยๆ แล้วรถก็เป๋นแข้งเป๋นขา เป๋นก๋านต่อ เปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า ต่อชีวิตของเฮา หื้อเฮาได้ไปต่อในส่วนของเศรษฐกิจในก๋านเซาะว่าหากิ๋น เรื่องราวของรถสำคัญเลย ขอบคุณโตโยต้านะเจ้า ตี้มีโปรพิเศษมาหื้อเฮา โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ใกล้คุณเจ้า 053-202-009 ขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า ส่วนโฮงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะเจ้า ยังคงเปิดหื้อบริการเนาะ อย่างน้อยแล้วก็ได้ผ่อนคลายความเครียดนะเจ้า ในช่วงตี้เฮา ตึงมือตึงวันนี้เจ็บเก้ามาหัวปอนละเนาะเพราะฉะนั้นเอาเรื่องดีๆมาดีกว่านะเจ้าพอหนังสักเรื่องนะเจ้าม่วนงานตี้โรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ปลอดภัยกับทุกๆมาตรการส่วนตัวเก้าเฮานี่ละเจ้าพกหน้ากากอนามัยไปตัวเอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไปตัวนะเจ้าต่างคนต่าง พอกอยซึ่งกันและกันเนาะเฮาก็พอกอยตัวเก้าเฮานะเจ้าสถานที่ก็พอกอยสถานที่ สองทะเลินจะอีกมากับโควิดจะสักหมอกใดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เข้มแข็งเอาไว้ก่อนเนาะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้า 7:54 น.ห้องข่าวชมรม ปลอดภัยดีบ่มีอะหยังแจ้งเอิญ <laughs> ดักแซบดักซอยเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นลงกันแหมโยกแหมรอบนึงแล้วสวัสดีแม่ขวัญเกียร์ไนท์ตัวนะเจ้าสวัสดีจ้าพี่จุ้งยินดีจัดนักเลยเจ้าเนาะหานขนมปังร้อยล้านนะเจ้าอยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มปตท.บางเขนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนอร์ ลาละเข้างานแล้วเนอะ <laughs> จุงอันก้ามปูมาละกลับไปขอบคุณเจ้าสวัสดียามควายเจ้าพี่จุ้งอันปูเนี่ยลูกควายเอวะอ๋อเจ้าข้าบ่เป็นอย่างเจ้าอาจจะมีซ้ำวันนะคะพี่จุ้งก็มีลูกควายเหมือนกันเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าสำหรับกู้ไลค์กู้แชร์กู้แชทที่ส่งต่อกันเข้ามาแต่วันนี้อู้กันกับบาล่าน้อยน้องทีมงานบอกน้องลงหรือยัง เราชนะพี่มลงได้อ่ะยี่ได้ดีเนี่ยจุ้งก็เลยบอกว่าบดีเปิ้นว่าอย่างอาจจะบดีใจหายใจคว่ำหรือว่า บดีเสียอกเสียใจกันกำเตื้อเพราะว่าเราสามารถลงทะเบียนได้ไปจนถึงวันที่12กุมภาพันธ์ต้องลงได้สักวันนึงอ่ะเนาะพยายามกันหน่อยนะเจ้าลงทะเบียนเราชนะบ่สำเร็จสามารถลงใหม่ได้แหมบ่เกินวันที่12กุมภาพันธ์นะเจ้าหลังจากได้รับ SMS แจ้งเตือนกันแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ติดตามกันตัวเนาะเปิ้นบอกว่าความคืบหน้าการเปิดฮับลงทะเบียนกับโครงการเราชนะนะจ๊ะเมื่อ29มกราคมที่ผ่านมาตั้งแต่ 6 โมงเมื่องายไปจนพดว่าเมื่อแรงเลยนะจ๊ะก็เว็บไซต์ www.raochana.com เนาะก็มีลงทะเบียนแล้วนักหนาป่าป้านทีนี้ ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็สามารถกวดสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่8กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วเนาะก็ให้โหลดแอปพลิเคชันเป่าตังยืนยันตัวตนเหี่ยให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดตัวใช้งานแอปพลิเคชันกับวงเงินนะเจ้าในสิทธิโครงการเราชนะได้ตั้งแต่18กุมภาพันธ์สำหรับใครที่ยังลงทะเบียนบ่สำเร็จ จะได้รับข้อความหรือ SMS แจ้งเตือนว่าลงทะเบียนใหม่บ่เกินวันที่นี้นะจ๊ะแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาในการกรอกเนาะเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพราะว่าจะมีเลขตั้งหน้าแล้วก็เลขตั้งหลังกันตัวนะจ๊ะ ชื่อวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลเฮาตกกันลั่นไปสระอุสระอาเฮาตกไปกรอกเช็คพอให้ดีๆก่อนที่เฮาจะกดลงทะเบียนเนี่ยนะเจ้าถ้าเกิดว่ามันลงทะเบียนมาสำเร็จจะต้องมีอย่างพลาดสักอันสักอย่างเนอะฝากกันเอาไว้ตัวเจ้าเน้นย้ำโครงการเราชนะบ่ได้จำกัดจำนวนผู้ ฮับวงเงินสิทธิสามารถฮับได้นะเจ้าลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์กันได้เนาะวันนี้จนถึง12กุมภาพันธ์เน้นย้ำนะเจ้า6โมงเมื่อไงจนถึง5ทุ่ม6โมงเมื่อไงจนถึง5ทุ่มเนาะอันนี้ก็เอามานึงแหมยกแหมรอบหนึ่งเจ้าอ้าวส่วนกฎหมายฝ่าฝืนเครื่องหมายบนทางเริ่มบังคับใช้แล้วเรียบร้อยตั้งแต่ตะวันนี้เป็นต้นไปขอความร่วมมือนะเจ้ากับเครื่องหมายบนเส้นทางต่างๆเนาะคุณผู้ฟังเพื่อที่จะได้ใช้รถใช้ถนนกันได้ถูกกฎกันนักขึ้นขาวแดงจอดรถกันเถิงเนึงก็ โดนยับปรับนะเจ้าคุณผู้ฟังเนาะอันนี้ก็ภายที่ใจรถใจถนนนะเจ้าก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจรกันตัวเนาะช่วงนี้มีกล้อง CCTV มาบังคับใจเจ้าผู้ใดฝ่าฝืนเนาะหรือว่าบอกฮู้กาอย่างใดการเนี่ยเข้าใจติดตามข่าวสารเข้าไปพอข้อมูลนะเจ้าเพราะว่าช่วงนี้มีบัจจัยการเฉพาะว่าเจ๊หามีตำรวจไปงะนี่สักกรรมก็ได้อย่ามีกล้อง CCTV จับภาพเฮาอยู่นะเจ้าเน้นย้ำฝากกันเอาไว้ตัวเนอร์ 7:58 น.แล้วเจ้า มีอะหยังกันแฮมก็เอาละขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกหวยหลายสิบล้านใจบดีแต่ว่านี่ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์เจ้าคุณผู้ฟัง มีคนถูกนั่นก็คือปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายธวัชชัย เป็นคนนครราชสีมาย้ายมารับตำแหน่งเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเข้าการแล้วก็แม่การยัดยูฮื้อว่าช่วยซื้อกำเตอะในที่สุดแล้วก็12ล้านเฮ้อ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีแต่ใจแต่แล้วกับบืนปากเข้าใส่ <laughs> ข่อยเจ้าคุณผู้ฟังอ้าวเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องของบุญภาวาสนาส่งจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาบทถูกงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วเจ้า ไปเจ็บนัดฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจงจาปวิชยาปรายการร่ำลากันไปก่อนมีความสุขทุกท่านทุกภารกิจขอบคุณแหล่งข่าวขอบคุณผู้อำนวยการสถานีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณคุณผู้ฟังกันตัวเนอร์ปิกแล้วของแต่สวัสดีเจ้า
เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า